สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่เก๋ Full Time นะคะ วันนี้ไม่ได้มาทำขนมหรือมาทำอาหารนะคะเพื่อนๆ แต่วันนี้จะพามาเดินเที่ยวนะคะ เป็น ในเชียงใหม่เนาะ เป็นซอยช้างม่อยเก่านะคะ ซึ่ง จะเป็นร้านจักสาน ร้านจักสานหวาย เป็นกระเป๋า เป็นของใช้ในบ้าน เป็นตะกร้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ซ้ายมือจะมีร้านกาแฟด้วยนะคะทุกคน ส่วนร้านที่เราจะมาก็คือจะเป็นร้านทางขวามือ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันเลยค่ะ นี่แค่เดินอยู่ข้างนอกนะคะ ของยังเยอะขนาดนี้เลยนะคะ ถ้าข้างในจะเยอะขนาดไหนนะคะ อันนี้จะเป็น หวายนะคะจะเป็นเก้าอี้และเป็นโต๊ะนะคะ
ของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบกระจุกกระจิกถาดนะคะ พอเดินเข้ามาข้างใน อันนี้จะเป็นกระเป๋านะคะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันข้างในอีกรอบนึงเลยนะคะ ไปเลยค่ะ อันนี้น่ารักมากเลยนะคะทุกคน เป็นเหมือนแบบพวงกุญแจหรือว่าห้อยกระเป๋านะคะ นุ่มๆน่ารักดีค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสะพายข้างได้นะคะ ครอสบอดี้ได้
ร้านนี้ ต่างชาติเยอะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปที่จอดรถกันนะคะ ถ้าใครขับรถยนต์มาสามารถขับมาถนนด้านข้างของร้านหวายได้เลยนะคะ ขับมานะคะประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ซ้ายมือจะมีวัดอยู่หนึ่งวัด ชื่อว่าวัดชมพูนะคะ เราสามารถนำรถยนต์เข้ามาจอดในวัดได้ค่ะ แล้วเราก็ เดินออกไปที่ร้านหวายได้เลยนะคะ แค่แป๊บเดียวเองค่ะ ถึงรถแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ